เอายังไงกันดีฮะคนไทยตอนนี้รัฐบาลจ่อปรับขึ้นภาษี แบบนี้ไหวไม่ไหวเม้นบอกกันหน่อย จากเมื่อวานนี้ฮะวันที่ 3 ธันวาคมปี 2567 รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังฮะได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในงาน Sustainability Forum ฮะได้สั่งให้ทุกหน่วยงานทั้งหมดนะเร่งพิจารณา เรื่องการปรับโครงสร้างภาษี เพื่อสนับสนุนเรื่องการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล ซึ่งจะมีการปรับภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นะคะซึ่งจะอยู่ในตามร้านอาหารที่จดทะเบียนนิติบุคคล รวมถึงสินค้าบริโภคต่างๆ ที่คนไทยนั้นจะต้องได้เจอกันอย่างแน่นอน โดยให้เหตุผลว่าที่ต้องการปรับเพื่อให้สอดคล้องกับหลายประเทศทั่วโลก เนื่องจากปัจจุบันนะประเทศไทยเก็บภาษีอยู่ที่ 7% จากเพดานที่ให้เก็บได้ถึง 10%นะถือว่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับต่างประเทศทั่วโลกที่เขาเก็บกันอยู่ที่ 15% ถึง 25% อย่างประเทศจีนเองค่ะก็เก็บ VAT อยู่ที่ 19% สิงคโปร์เก็บอยู่ที่ 9% และฝั่งยุโรปเก็บกันไปแล้วถึง 20%และสิ่งที่ต้องจับตาอีกเช่นเดียวกันฮะเพราะว่าเขาจะลดภาษีนิติบุคคลจาก 20% ให้เหลือ 15% นะเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา เพื่อการแข่งขันกับตลาดโลก ซึ่งประเทศอื่นเขาก็ทำกัน เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะฮะ ฉะนั้นต้องรอคำพิจารณากันก่อน ส่วนชาวบ้านตาดำๆอย่างเราฮะ เห็นด้วยหรือไม่กับการขึ้นภาษี เม้นมาบอกกันหน่อยนะฮะ และที่สำคัญเลยฮะ เราต้องเตรียมรับมือในอนาคตว่าจะมีการปรับขึ้นภาษีอยู่หรือไม่ และที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆกับช่องของเรา กับHOONVISION สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน